สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ วันนี้พามาโซ่ฝนตกจ้า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศรีสะเกษไทยแลนด์ ตกแบบว่า โอ้โห โอ้โห สมกับที่ว่าห่อนแห้งมาหลายมือเนาะ ห่อนแบบว่า ผิวไหม้อะค่ะ อันนี้ถ่ายอยู่ในร้านเสริมสวยพี่สุธาสวยได้ไม่ต้องรอชาติหน้านะคะบ่ได้ออกไปย่างข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แต่ข้างในเนาะ เปิดประตูรับลมก่อนสิ สแว อืม อากาศก็สิเย็นสบายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาเดินไปเอาบรรยากาศแบบว่า ใกล้ชิดน้ำอะไรเงี้ยเนาะ พาเบิงทงไฮทงหน้า ทางผีกะ น้ำในนาก็เริ่มเยอะแล้วเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้หว่านปุ๋ยแล้วจ้า กำลังพอดีเลยนะเนี่ย หลายกว่านี้กะท่วมคันแท่หน้าล่ะค่อยว่า เพราะว่าตอนนี้แบบ เงาฝน ไอฝน ล่องฝนมาเยอะละ โอ้เย็นสบายค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนหญ้าเนเปียจ้า ไม่ใช่ทุ่งหญ้าสะวันนานะ <laughs> อันนู้นถนนเส้นนี้ก็จะเข้าเมืองเข้า เข้าไปที่ตัวอำเภอเนาะตัวตลาดพี่น้อง เป็นถนนทางหลวงชนบทจ้า ถนนลาดยางแลนจุดจวด โอ้ยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เย็นสบายพี่น้องโอ้มีงูเขียวดอกเนาะอยู่ในนี่เนาะ เวลามาไก่ต้นไม้ในแบบนี้นะ ช่วงแบบเนี้ย งูเขียวเด้อมันสิพาดอยู่แน่บ่ออกระวังงูเขียวกับต้นไม้พี่น้อง อันนี้ต้นไทรเกาหลีก็ใหญ่ล่ะ ใหญ่ มันได้น้ำดีมันก็เลยใหญ่อ้าวใหญ่อ้าวพี่น้อง อืม เอาล่ะพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์จ้าวันนี้พามาโชว์ฝนตกที่บ้านฉันช่วง ปลายเดือนสิงหาคมนะพี่น้องเนาะพอสบานจะได้หว่านปุ๋ยได้นี่ ในนามีในในนามีข้าวมีน้ำแล้วจ้า